ท่านพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์ คล้ายคลึง นะครับวันนี้ท่านเดินทางมาร่วม ในพิธีทำบุญองค์หลวงพ่อเกศบล นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับหลังจากพร้อมแล้วนะครับเราก็ของต่างๆนะครับที่ ท่านจะนำไปรับประทานนะครับตาม
นะครับเราจะจัดขึ้นทุกปี โดยท่านผู้กำกับการ ข้าราชการตำรวจและครอบครัวนะครับจะเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงาน
ปัญจศีลานิยาจามิ ตติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสมาธิยามิ
ปานะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สักเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน
โภชนัง อุตตกัง วะรัง พุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ด้วยโภชนะ ข้าวสาลี ครบอย่างครับที่ตรง
ครับหลังจาก ถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์แล้วนะครับเราก็จะเริ่ม แจกทานบารมีหลวงพ่อต่อนะครับตอนนี้
ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ยะถา มณิโชติระโสยะถา
เราก็ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้า พระอาจารย์ทูปเจ้าอาวาสวัดเรานะครับท่านมาประกอบพิธีนะครับแล้วก็
จะทำ มาปะพรมน้ำพุทธมนต์สิ่งดีที่สิ่งใดก็สมความหวังสมปรารถนา
ช่อง 5 ช่อง 7นะครับแล้วก็ น้องเดี่ยวนะครับ
น้องเดี่ยว
วงในสยามนะครับวงในสยามเราจะแจก
วันนี้นะครับได้ทำบุญนะครับหลวงพ่อเกศบลในวันนี้นะครับก็เชื่อว่าคงจะออกสื่อไปอีกหลายสำนักนะครับในช่อง YouTube หรือว่า Facebook ของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ
การทำบุญในวันนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะครับเราก็ยังมีการให้ทานบารมีขององค์หลวงพ่อรับทานบารมีในวันนี้ทางสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามต้องขอขอบคุณประธานชุมชนทุกท่านเลยนะครับ นอกจาก ท่านได้ประสานประชาชนแล้วนะครับท่านยัง มีน้ำใจนะครับนำพี่น้องประชาชนมารับด้วย
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับนะ ไปขนมาอีก1,000 รถตู้นะครับโอ้โหต้องขอขอบพระคุณมากเลยทีเดียวนะครับเห็นแรงใจแรงศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางกันมาแล้วนะครับก็เพิ่มมาอีกนะครับนำขนมาอีก1รถตู้นะครับมา
ครับก็เนื่องจากว่าเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมานะครับของข้าราชการตำรวจสน.ท่าข้ามและก็ประชาชนในละแวกใกล้เคียงที่มีความ สักการะนะครับนับถือหลวงพ่อเกศบล ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานอยู่ในสน.ท่าข้ามดูแลปกปักรักษา ก็ได้จัดงานขึ้นมาทุกปีนะครับโดยท่านผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามร่วมกับคณะกตตลสน.ท่าข้าม จัดงานขึ้นมาเพื่อ ทำบุญเลี้ยงพระนะครับให้กับหลวงพ่อ แล้วที่สิ่งสำคัญก็คือคณะกตตลสน.ท่าข้าม และข้าราชการตำรวจก็ได้ มีการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่เดือดร้อน จำนวน21 ชุมชนนะครับในเขตของสน.ท่าข้าม จำนวนทั้งสิ้น 1,029 ชุดนะครับได้มาแจกเพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งแสดงถึงว่าประชาชนและตำรวจเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันที่เราต้องการลงไปดูแล ทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับก็ ผมในฐานะตัวแทนของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9ก็ขอบคุณคณะกตตลสน.ท่าข้ามพร้อมกับข้าราชการตำรวจสน.ท่าข้ามทุกนายที่ได้ร่วมมือร่วมใจในการจัดงานในวันนี้ครับ
ผมว่า ตำรวจก็ไปดูแลชุมชนแล้วก็ช่วงมีโควิด -19 ลำบากก็เลยปรึกษากับท่านผู้กำกับผู้การว่าเราจัดงานครั้งนี้ก็อยากจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็เลย มีดำริที่จะจัดงานเพื่อบรรเทาเพราะในช่วงนี้ก็มีโรคโควิด -19 ด้วยประชาชนก็ลำบากในทุกหย่อมย่าครับก็เลยเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าตำรวจไม่ทิ้งประชาชนที่มีงานนี้ขึ้นมาก็ ตำรวจเนี่ยดูแลประชาชน ทุกหย่อมย่าอยู่แล้วครับ